ผมเรียนว่าถ้าเป็นธุรกิจออนไลน์เนาะ การโทรหาลูกค้าเนี่ยผมว่าได้ผลกว่าแค่ Chat อย่างเดียว สมมุติวันนี้เราโทรสิบเจ้า
ครับ
เราต้องจดสถิติไว้ครบว่าเราโทรหาใครบ้างแต่เราต้องชี้วัดชัดเจนว่าไอ้สิบเจ้าเนี่ย
ครับ
ถ้าฉันจะต้อง follow up จริงๆไอ้ตัวที่เป็น pipeline เจ๋งๆจริงๆเนี่ยสิบเจ้าเนี่ย
อือฮึ ๆ
เจ้าแล้วเป็นใครบ้าง
อืม
เอส เอ็ม อี หลายคนเนี่ยนะครับจะจะทิ้งโอกาสตรงนี้ลงน้ำไป
อืม ครับ
กล่าวคือโทรอย่างเดียวถ้าลูกค้าบอกไม่เอาก็วางหูโครมแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาโทรหาเจ้าอื่นทั้งที่ไม่รู้ว่าเจ้าเดิมที่เคยโทรนั้นนะครับสามารถเอาตามกลับมา
อืม
follow up ได้ถ้าเราเก็บลูกค้าเหล่านั้นภายใต้ฐาน
อืม
database ที่เป็นระบบระเบียบมากพอ
กระบวนการในการ follow up เมื่อกี้คุณเล็กบอกมันต้องจัดเป็น category นะ เป็นกลุ่ม ๆ ๆ ๆ พวกเนี้ย เออ เวลามันออกมาเนี่ย เรา เราจะจัดกลุ่มประมาณไหนยังไง เพื่อที่จะ follow up ต่ออย่างเงี้ยครับ ครับ
ผมให้หลักการสามอันนะครับในการจัด category เนาะ
ครับ
หนึ่งเนี่ยนะครับคือวัดจากยอดคือพูดง่ายเจ้าไหนยอดเยอะยอดน้อยสองครับผมให้จัดตามความน่าจะเป็นเช่นเราคุยกับเจ้านี้ ดูทรงแล้ว
ครับ
เขาน่าจะสนใจแต่ยังไม่ซื้อนะ
อืม ครับ
ผมจะใส่ว่าความน่าจะเป็นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมตินะถ้าตัวไหนคือพูดง่ายว่าถ้าตัวไหนเจ๋งๆเราต้องมีการไฮไลท์ไว้แล้วแล้วข้อที่สามเกณฑ์ข้อที่สามครับคือเราดูตามระยะเวลาเช่นเราก็มีการถามลูกค้าคร่าวๆว่าน่าจะซื้อเดือนนี้ไหม หรือน่าจะซื้อเดือนหน้าหรือจะซื้อตอนนี้เลย
อืม อืม
ด่วนครับ
อืม
ส่วนครับถ้าเรามีการจัด category โดยการใส่สามอย่างนี้คือ หนึ่งยอดเยอะยอดน้อย
ครับ
สองมีดูแล้วความน่าจะเป็นมากหรือน้อย แล้วก็สามระยะเวลาที่ลูกค้าจะซื้อเราจะพบว่าสามตัวนี้ถ้าเราชี้วัดจากยอดเยอะ
ครับ อืม
โอกาสที่ลูกค้าสนใจเราและน่าจะซื้อเดือนนี้มันจะกรองมาใส่
ครับ
funnel ได้ทันทีว่าเจ้าไหนเนี่ยที่
อืม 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 ๆ ๆ โอเค เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นกระบวนการเวลาเราโทรไปเนี่ย อย่างน้อยต้องมีตัวชีตหรือมีอะไรในการที่จะมาตั้งวางอยู่ ถ้าสมมติเป็นกระดาษคุณก็ต้องมีน้องมีโน้ต ถ้าเป็นระบบคุณก็ต้องคีย์เข้าไปในตัวระบบ S Excel หรือว่าเป็นระบบ ซี อาร์ เอ็ม ก็ว่ากันไป
ใช่ครับพี่เกียรติ คือเรื่องนี้พี่เกียรตินี้ครับโดยเฉพาะในโลกของ
อืม
ในในในโลกของตัว corporate นะหรือการซื้อขายกับองค์กรเนี่ย
ครับ
สถิติเขาบอกว่า ถ้าเรานำเสนอขายเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าเนาะจะซื้อก็ต่อเมื่อมีการ
ครับ
follow up เกินสามครั้งขึ้นไป
อื <chuckles> อืม ๆ ๆ
เนี่ยว่าคุณคุยแค่ครั้งสองครั้งแล้วลูกค้าไม่ซื้ออ่ะอันนี้คือเรื่องซุปเปอร์ปกติเลย
ครับ ครับอืม
นะ บางเคสนะครับพี่เกียรติถ้าเป็นลูกค้าแบบ enterprise เนาะสถิติบางอันบอกว่าคุณต้องซัดไปเป็นสิบรอบนู่นกว่าลูกค้าจะซื้อนะครับ
อืม อืม
แต่ประเด็นคือครับประเด็นคือนักขายส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ตามและ
อืม
ดันไปไปใจแป้วและ take feedback ครั้งแรกๆของลูกค้าแล้วท้อแท้เช่นครั้งแรกลูกค้าไม่สนใจแล้วก็ท้อหน้าที่หลักของนักขายอย่างนึงคือไอ้คนที่ไม่สนเนี่ยเราก็ต้องพยายามตามแต่ตามแล้วเนี่ยลูกค้าเนี่ยเห็นเป็นและให้ลูกค้าเนี่ยสนกลับมาสนใจ
อือฮึ อืม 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 ๆ ๆ ๆ โอเค มีคำถามเล็กน้อยครับจากคุณไก่ต๊ากนะครับ ถามว่าลูกค้าประจำเนี่ยสำหรับธุรกิจออนไลน์ใช้วิธีการ follow up ทางโทรศัพท์ได้ผลมากไหมครับ?
โอเคโอเคผมเรียนว่าถ้าเป็นธุรกิจออนไลน์เนาะการโทรหาลูกค้าเนี่ยผมว่าได้ผลกว่าแค่แชทอย่างเดียว
อืม
ได้ผลมากกว่าแค่แชทแต่คุณไก่ต๊ากผมต้องเรียนอย่างนี้ครับเรามีความจำเป็นต้องจัด category ไว้อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่พูดง่ายคือไม่ได้บี้ตะบันโทรหาทุกเจ้าอ่า
ครับ อืม
และข้อที่สองครับให้ลูกค้าเนี่ยรู้ตัวก่อนล่วงหน้าว่าจะมีการ follow up เกิดขึ้นอ่ะมาลองดูตัวอย่าง Script
ครับเชิญครับ
เช่น ผมขายขายอะไรเนี่ยสมมุติขาย อุปกรณ์ปั๊มนมให้คุณแม่อ่าคุณแม่ลูกณตอนนี้ยังไม่ซื้อนะครับแล้วมีรุ่นกระเป๋ารุ่นใหม่ใส่นมอะไรก็แล้วแต่คือผมแบบไม่มีลูกผมเลยไม่มีความรู้เรื่องนี้มั่วๆขนาดนั้นพอดีนึกออก
ครับ ครับ <chuckles> โอเค <chuckles>
ลูกค้ายังไม่ซื้อนะครับผมบอกว่าโอเคไม่เป็นไรนะครับคุณลูกค้าผมคิดว่าซีซั่นหน้าน่าจะมีโปรพิเศษออกมาคร่าวๆน่าจะสักประมาณมีนาทั้งนั้นเนี่ย
ครับ อืม
สักประมาณหลังตรุษจีนหรือปลายกุมภาผมจะขออนุญาตโทรเรียนแจ้งอีกทีนึงนะครับสำหรับตัวโปรโมชั่นที่ว่านี้หลักๆตรงนี้ก็คือว่าถ้าเราฟังเสียงลูกค้าดูทรงแล้วคนนี้น่าจะตามได้พยายามลากลูกค้าเนี่ยจากออนไลน์ขึ้นมาเป็นออฟไลน์ให้ได้
อืม
แจ้งลูกค้าล่วงหน้าเลยว่าจะมีการติดตามเกิดขึ้นให้ลูกค้ารู้ตัวก่อนใช่ไหมครับ Script เนี้ยขายได้หรือไม่ได้ไม่รู้นะแต่สิ่งที่จะได้ทันทีตอนนั้นคือการอ่านสัญญาณลูกค้า
อืม
เพราะถ้าลู กค้าบอกว่าได้เลยโทรมาได้เลยนั่นแปลว่าเฮ้ยเจ้าเนี่ยแม่งต้องตามละแต่ถ้าบอกลูกค้าไปปั๊บแล้วลูกค้าเงียบๆไม่หือไม่อือเราอาจจะอ่านสัญญาณแล้วพบว่าเจ้านี้แม่งไม่คุ้มว่ะเอาไว้ก่อนดีกว่างั้นบางบางคนคิดภาพครับพี่เกียรติสมมุติว่าถ้าสินค้าเราแบบค่อนค่อนข้างมี
อือฮึ
value พอสมควรนะครับ
ครับ
แล้วเราเบอร์ลูกค้าแล้วโทรคุยแล้วเราให้โดถ้าถ้าเราได้โทรคุยเนี่ยผมตอบคุณไก่ตั๊กตรงนี้เลยว่าน่าจะมีโอกาสได้ผลมากกว่าแค่แชทอย่างเดียวนะในมุมของผม
อืม ๆ ๆ เพราะแชตมันอาจจะขาดเรื่องของตัวอารมณ์ แล้วก็เราไม่สามารถจับสัญญงสัญญาณ น้ำส่งน้ำเสียงจากทางฝั่งของลูกค้า ฝั่งของ หลังคู่สายไปได้ คือ Chat อะมันไม่เห็นอารมณ์อะ มีแต่สติ๊กเกอร์อะ โมโห ดีใจ อะไรพวกเนี้ย มันอาจจะ ใช่ไหม เออ แต่ถ้าได้คุยกันมันอาจจะได้ฟังน้ำส่งน้ำเสียงเพิ่มเติมเข้าไป
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอเสริมเมื่อสักครู่เนาะเดี๋ยวกลายว่าโหผมแบบนักขายสไตล์โบราณ
ครับ
เอ อาร์ โทรหาอย่างเดียว อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับ stat ด้วยเนาะเช่นบางรายเนี่ยของจุกกระจิกเสียเวลาโทรตาม
ครับ
อันนี้แชทเอาอย่างเดียวก็ดีแล้วนะครับ
อืมอือๆ
แต่ถ้าของมี value ในระดับหนึ่งอ่า
อือฮึ
ชิ้นหนึ่งหลักหลายพันอย่างเงี้ย คนหนึ่งแชทอย่างเดียวกับอีกคนเนี่ยโทรไปโทรไปอำนวยความสะดวกให้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับและ
อือฮึ
select เลือกลูกค้าไม่ได้จะบี้ตะบันจะโทรทุกเจ้านะครับ
อือฮึ ครับ
ผมว่าโอกาสมีสูง เพราะอย่าลืมนะครับ การโทรหาลูกค้านั้นสิ่งที่ได้ทันทีสองอย่าง คือหนึ่ง
ครับ
relationship โอเคนะครับ ที่แน่นมากขึ้น และสองโอกาสในการขายเพิ่มทันที
ครับ
การโทรศัพท์คุยเนี่ย ผมว่าได้เปรียบ เพราะณ moment ที่พี่เกียรติเนี่ยจะซื้อของเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ามัน
ครับ
buying mode เหมือนแบบอยู่ในโหมดที่กำลังแบบอะดรีนาลีนกำลังหลั่งไหลอ่ะกำลังแบบอยากจะจ่ายอ่ะ
เงินกำลัง ใช่ อยากจะจ่าย อยากจ่าย <chuckles> อยากเปย์แล้วอะ เออๆ
อยากจะเป้บอกพี่เกียรติครับไหนๆเราเราโทรคุยแล้วผมขออนุญาตเรียนเสนอตัวนี้
ๆ ๆ ๆครับอือ
แต่แล้วแต่พี่เกียรติพิจารณานะครับ แต่ตัวนี้ใช้ดีมากๆ
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม ๆ
moment เนี้ยคือผมใช้คำว่ามีแต่ได้กับเจ้ากล่าวคือ
อืม
ถ้าพี่เกียรติซื้อผมก็เสียเวลาแค่ไม่เกินหนึ่งนาทีในการเสนอเพิ่ม
อืม ครับ
อ่าแต่ถ้าพี่เกียรติซื้อนั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่าผมอาจจะ upsell และเพิ่ม
อืม
revenue per call กล่าวคือโทรครั้งเดียวแต่ revenue ผมเนี่ยอาจจะเพิ่มอยู่ประมาณอย่างน้อย ห้าสิบหรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากแค่สคริปต์บทสนทนาสั้นๆที่เพิ่มอีกหนึ่งนาที
อืม อืม ๆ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 
สายขายเนี่ยเรียกว่าเอ่อเรียกว่า quality ของ call นั้นเนี่ยเพิ่มเติมจากการลงทุนเวลาเนี่ยแค่ไม่เกินสองวินาทีด้วยสคริปต์ที่มันดีๆ
อืม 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 ๆ โอเค งั้นแสดงว่าก่อนที่เราจะโทรไปหาลูกค้า อย่างน้อย ๆ เราต้องมีการทำตัว Sales Script ไปก่อนว่าเราต้องโทรอะไรยังไง หลังจากที่เราดึงจาก category ของลูกค้าแล้ว เราก็มาดู Sales Script ในการโทร follow ต่าง ๆ ถูกไหมครับ?
ใช่ครับผมผมเชื่อว่ามันต้องถึงขั้นเนาะถ้าเป็นไปได้ออกแบบด้วยซ้ำ
อืม อืม
ซึ่งผมเนี่ยผมโทรไปปั๊บจะต้องวางแผนเลยว่าจะคุยกับพี่เกียรติเรื่องอะไรถ้าพี่เกียรติไม่ซื้อผมต้องตอบแบบไหนถ้าพี่เกียรติซื้อนะครับผมต้องขอบคุณยังไงและใช้โมเมนต์ไหนในการขายเพิ่ม
อืม คือทำเป็นลักษณะของ If else ไปเลยใช่ไหม If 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 else ไปเลยใช่ไหม ว่าไป เออ จะเป็นงี้ ถ้ามาเคสอย่างงี้ เป็น scenario ไปเลยใช่ไหม อา
ใช่ครับ ฉะนั้นผมสามารถคำนวณได้เลยว่าเฮ้ยแต่ละคอเนี่ย มันจะออกมาได้ไม่เกินสามทางถ้าไปทางที่หนึ่งผมต้องพูดยังไง
อืม
ที่สองต้องพูดยังไงทางที่สามต้องพูดยังไง
ครับ
นะ
อืม อือๆ ๆ
ผมจดสถิติไว้ไอ้สถิติที่ว่าเนี่ยจะเป็นตัวบอกผมเองอัตโนมัติว่าเออเฮ้ยลูกค้าแนวเนี้ยแม่งต้องคุยแบบนี้นะปิดการขายไม่ได้
อืม
อ่า
อืม ๆ
ผมเลยเชื่อเรื่องเรื่องเรื่องสถิติการขายลักษณะนี้ครับพี่เกียรติ